อ้าวขึ้นมาแล้วจ้าว่าเบิ่งรอบนี้สิได้หน่อยขึ้นได้หลายเออเต้นดงเดงดงเดงอยู่ในนั้นเลย
ยอนี่ก็ได้หลายเติบมันปลาขาวหลาย
เฮ้เก็บเลยเฮ้เก็บเลยเฮ้
ปลากระไทยปลากระไทย โอ้ย
ปลาคุณไทยอย่าว่าอีแม่มบ่พอ
นั่งกันบ่นี่เมื่อย
อ้าว ปลาคือหลายอะพี่ อ้าว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานบ้านสวนค่ะมือนี้เฮาพามาอีกแล้วนะคะพี่น้องมาเอายอกุ้งยอปลาค่ะอยู่เขื่อนลำปาวค่ะตอนนี้ก็กำลังเตรียมของเตรียมหยังลงเพื่อจะลงไปเอายออยู่ค่ะเดี๋ยวจังใดจักหน่อยเฮาจังลงไปเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้องไปไปเลยค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
ลงแล้วเด้อค่ะตอนนี้ตาเกาหลังให้หลานอยู่หลานยากจะเกาหลัง นี่ทางนี้ยายงมหอยอยู่เด้อจ้ะยายต้องลงไปเลิกๆจักหน่อยนกมันกินเบิดจ้าถ้าอยู่ท้องฟัง สามอันสามอันนี่อันหนึ่งอันนี้ก็แมน กุ้งหลายบ่ ถุงยางอยู่กับผุนเดน้ำผู้ใดน้ำพ่อใหญ่พากันเด น้ำมนต์ใส่หมวก บ่ใส่แม่บ่ให้คืนแม่ให้คืนมาบ่ใส่หมวกบ่ มาแล้วจ้า ยายมาเก็บกุ้งนะยาย เอาขึ้นมาแล้วเด้อจ้าเอาขึ้นมาเดินเดินพี่ ตอนนี้หน่อยสิหลายกับปากกา
ท่าพ้นมือนี่
แล้วอยากลงน้ำเนาะ
พี่น้องขนาดน้อยๆนะพี่น้องนะ ขนาดน้อยๆนะนี่นะ
โอ้พุ่นน่ะ
โอ้ปลาไหลตัวใหญ่เถอะวะ
เบิ่งแนวเบิ่งแนวนี่ปลาหยังนี่
ฟ้าฟ้าฟ้าเก็บออกแล้วก็เอาไปแช่น้ำมาเลยถุงแยงปลามันจะหมดนั่น
มาเก็บปลาไหม
มันอยากลงเล่นน้ำไหมเอาห่วงยางสูบมันพามันไปเล่นน้ำ นี่เด้อค่ะเบื้องในค่ะละปลา
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวจังเล่นเดี๋ยวจังเล่นเดี๋ยวพ่อพาไป
เอาเก็บใส่ถุงยางเลยปลาหลาดนั่น
เก็บถุงแยง
ปลาหลาดกับปลาโลดปลาที่มันติดดิ้นได้นั่น
จังหวัดตาย สดเลยนี่ไหม เก็บไว้ไหมเก็บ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  ว่าเป็นมาให้โซ่ดิมือมาโซ่ให้
บ่ ให้โซ่ดอก
โอ้ยประหลาดนี่
มาดูปลาตัวนี้กันเร็ว
เดี๋ยวค่อยลง
ค่ะเบื้องในค่ะอู้
ปลาเก็บเราไปแช่น้ำมันจะบ่ตาย
แมน
เก็บไปถุงแยงถุงแยงไม่จะถุง
ยายกำลังถือลงมาน้ำอยู่
นี่ครับกุ้งนี่ครับนี่ครับ
เอาเบิดเรา
กุ้งไหมเอาเอาเหมือนเลย
นี่กุ้งพ่อมึงเอาอันนี้เป็น นี่กุ้ง
เดี๋ยวปลาไปแช่ก่อนจังนี่กุ้งที่กุ้งเอา
โอ้ปลาสามตัวมันบอก
เออ
อะไรพ่อ
ปลาสามตัว
นี่ปลากับนี่
ปลากด
แล้วคือมาสลาด
คนอยากจะโต
ลูกปลาอันปลาอันอื่นบอกหอยนั่นเดี๋ยวย้ายเบิ่งย้ายนั่นบอกหอยเบิ่งแน่เอาให้ย้ายนั่นนี่มีแต่หน่วยสิย้าย
สามโลนะ
บ่มาทันเดี๋ยวยอกุ้งดินั่น
ไม่ยังหาเอา
น้องค่ะ
ไม่เสียเงิน
ลงทำไมฮะในลูกหลานหน่อยอ่ะ
หอยทาพ่อเพิ่นพาลง
บ่นั่นไหม
นั่นล่ะพ่อเพิ่นพาลงเพิ่นอยากอยู่เพิ่นอยากลงเพิ่นเอาห่วงยางไว้ล่ะ
เงินสี่ร้อยก็ได้ทำนี่นี่ วัด
ให้เพิ่นเก็บกุ้งมานี่
วัดเก็บเป่าลง
น้ำลุงอาดเอาไปลงเลยลุงอาดเอาไปลงเลย
เทเทใส่กันแล้วเนาะ
เอาไปเอาไปลุงอาดเอาไปลงเลย
เอาปากกาเซโม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามัน
บอกน้ำน้ำโมน้ำโมหลูเลียงเนี่ยน่ะเอาซาเซโมนั่นเดี๋ยว น้ำโม เอิ้นป่าบ่ยาย ยอที่สองค่ะเริ่มแล้ว ปลากระโดดแล้วน่าน่ามันกระโดดแล้ว เอ้ย เอ้ยปลาเต้นอีกแล้ว
คือแน่เนาะ
แม่นมือนั่นมันมิดเนาะยาย
บ่แม่นมื้อน่ะนะมื้อที่ว่าพ่อใหญ่มาเอาเอาแหวานเอา
แม่น
ตัวเฮ็ดแล้วบ่เห็นมาเต้นจักโต
แม่น เอ้ยออกได้เสยแม่ฟังอีตาอ้วนก็พ่อใหญ่พากันแม่ <laughs> ขึ้นมาแล้วค่ะกำลังตุ่มแล้วโอ้ออกซะเนาะ ให้ไปยังลูก
พ่อใหญ่พักเสียกว่าหมู่แพ่แว่แพ่แว่อยู่พ่อใหญ่พัก
โอ้ เอาห่วงยางบ่ได้ไอ้เสียนพาห่วงยางความแหม่ บ่แม่นบอกหอยตามบ่
เอิ้นพ่อใหญ่แน่ พ่อใหญ่ว่ามันบักหอยบ่ตาม
แค่นี้ละ ขึ้นมาแล้วยายน่ะเรายืมลืมเหยียบปั่นก้นแยงเมื่อวานแม่นบ่ยาย ยืนบ้านยืนหนองบ้านหนองปุงแล้วยืมลืมเหยียบก้นแยงแหม
บ่ฮู้
โอ้แล้วได้ป่าบักหลายแม่โตใหญ่เนาะแล้วก้นก้นแยงแล้วเอาป่าใส่แล้วบ่ได้หยิบแหมแล้วบ่ได้มัดแหม
ซอยบ่ได้
ซอยบ่ได้ เอ้ยขึ้นมาแล้วค่ะอ้อบักหลาย
หมานอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ลงไปเอาอันแนวมาใส่ป่าอยู่หุ่นแม่นถุงแยงแหม
โอ้
พอแล้ว
ขาสีแข็งจังถือยาไหม อ้าว หอดงัวเลยหอดงัวเลย
เออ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 อ้าว
เอาแยงเอาแยงเอาแยง
ปลาคือหลายอะพี่ อ้าว
ของมาใส่ปากถัง
ของอยู่ไสล่ะ
พี่น้องเด้ ปาก
อ้า
ของมาใส่
ว
ระวังหอบนี่ระวัง
ลูกของมันอยู่ลางฝุ่นเนาะ
เอ้าไม่ได้ถือมาจากคนจริงอยู่นี่แม่
บัว
เอาปลาที่ถังแม่ใส่ของลงไป
นี่ขนาด
ไปแม่ลุงมึงลงไปเอาแม่
แล้วของมาใส่
ครับพี่น้อง
ของมัน
วันสงกรานต์ วัดเปล่าครับ อันนี้หมวก อันนี้ใส่หมวกมือเปียก
เป็นถังน้ำเนี่ย
ใช่ละมองกุ้งเขาเด็ก
ครับพี่น้องป้องไป
กุ้งบ่มีปลาหลายครับปลาหลาย
สังเกตเบิ่งให้ดีครับพี่น้องปลาขาวหลายปลาปลานิ้นปลาหยัง
มีผู้แนวป่า
มีมีทุกอย่างปลาครับมีทุกอย่างเลย ปลาหลาดก็มี มันเสียใจบ่มีผู้กินปลาหลาดไหมพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นจังไดเขาจะบ่มักปลาหลาด
เพราะว่ามันประเพราะว่ามันประหลาดนั่นแหละก็เลยบ่มีผู้อยากกิน
เพราะว่าปลาหลาด
อ่า
ก็สิกินแน่ตั้งแต่ผู้เว้าอยู่นี่ล่ะ
คันมันบ่ประหลาดนี่สิกินอยู่
เอ้ย <laughs> หาเก็บแม่เก็บบัดนี้คักบ่หนองนาข่อย
โอ้ยเนี่ยใส่กุ้งเขาแม่อยู่ใส่เนาะ
นั่นเด้นั่นเด้อยู่หลังนั่นเด้อ
ผู้ใดอยากได้หยัง
โอ้เอามามา
เอาเลยอยู่ในหนองนานี่
นี่ยังครับนี่นี่บอกเพิ่นเอิ้นประหลาดมันหลาดจังได
หลายแถป่านี่แม่ประหลาดแม่
อันนี้ใส่
มันประหลาดแบบไหน
อุ้ยเขาน่าจะใส่ปลาไปลงไป
พอน่ะมาแล้วพอน่ะมาแล้ว
เดี๋ยวนี้มันแดดดิพ่อใหญ่เนาะถึงเขาก็ได้ที่แล้วไม่เขาเน่าแล้ว
แล้วครับ
อันเห็นกุ้งกระใส่นี่เนี่ยเด้อนายเด้อพี่น้อง
ค่ะ
มากึมบ่
เออ แม่นได้ไหม
เขาไปพัน
ปลาน้องเมียก็มีแล้วค่ะเด้อ
ปลานี่ปลาหยังนี่
อ่อนแต่ปลาหลาย
เป้า
อันนั้นปลาปลาเข่าตัวนั้นปลา
ปักกระเป้าปักกระเป้าเขาเรียกปักกระเป้าครับ
น้องสีก้างให้เก็บ
อืม
อ่ะปลาประหลาดก็มีประหลาด
นี่นั่นเอากุ้งใส่นี่ไงน้ำเนื้อลูกหลาน
ปลาปลาลงไปปล่อยไปเอาหน่อไหม
หาถุงมาใส่ เออ
มึงไม่ใส่เลย
น้ำหมูเฮ็ดอีหยังอยู่คือแต่ละโดน
ให้เก็บกุ้ง
เอาเบิดเอาเบิดเอาเบิดเพชรเอาเฮ็ด
เอาบัดสูปลานายเอาบัดสูปลา
ป่าน้อยหลายย้ายย้าย
เออไปเฮ็ดปลาแดกไว้
มันตายไงจะไปเฮ็ดปลาแดก
ปลาน้อยๆไปเฮ็ดปลาแดกไว้
เอาอันไปแย่งมาใส่ไปลงน้ำแน่นั่น
ตัวนี้พักให้งานฝนตกอยู่
อันนี้ใส่ของอันนี้เอาของ
โอ้ยน้องย่านเติมเนี่ย
ขยับไปเรื่อยๆ
เอาของไปให้พ่อใหญ่ไปลูกเอาตรงปลาคอนั่น
ไปเอาไป
เก็บได้แล้วกุ้งบ่ได้กินเนี่ย
เขาเรียกปลาอะไรปลานิ้นมา
เออไปนี่เนี่ย
เอาไหนเอาใส่ในของนั่นเลยปลาคอเอาใส่ไว้ในของ
ใจขาด
อันมันคือปลาอะไรหลดก็หูอยู่ว่าใจ
ปลาตัวใหญ่เอาใส่ในของ
ไปยังเบาสาเหตุก็สิใจขาดนี่นะอย่างหู
มันว่าหันใจ
เออ
ปลากระป๋องกับมีแล้วค่ะเด้อปลากระป๋องกับมีค่ะ
โอ้ผมปุยย่างดี เฮ้ยย่านไม่ละปลาคือ
ว้ย
มีบอกเพราะว่ามันประหลาดมันไล่ไล่เลยมันประหลาด
ประหลาดนี่ค่ะยังว่า
เออมันไล่มันเขาเลยว่าเอิ้นประหลาด
ปลารสตัวนี้
กินดิบแซ่บๆด้วยประหลาด
โว้ย ย่านย่านเถอะ
อาปากก็หุยจับใส่ให้อาปาก
มันกระลาด
อาปากหุยจับใส่ให้
เอามันกระลาด
กินดิบแซ่บด้วยลองเบิ่งเด้อว่าบ่เสีย
ปลายังได้เด็กเด็กแหม
อาปาก
เต้นดงเด้งดงเด้ง
กุ้งกุ้งครับกุ้งกุ้งกุ้งใช่ไหมมองใส่กุ้งเอามาไปกลางๆเนี่ยบ่ได้กินนะกุ้ง
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยอย่างเดียว
โอ้บ่
นี่กุ้ง
ทีมงานเก็บกุ้งไว้เก็บต่างหากดอก
บ่มีกุ้งเนาะ
บ่ได้กินเนี่ยคันว่าสัน
โอ้ยมีจังไดปลาหลายปานนี้พ่อ
เนาะปลาหลาย
มันก็เก็บกินกุ้งเบิดแล้ว
เทใส่น้ำผึ้ง
กุ้งเขาก็เก็บต้นน้อยๆเด้
เอ้าย่ายโทษโทษ
เอาเลยเบิดเบิดปลาเอาเบิดเอาเบิดน้อยๆเล็กๆเอาเบิด
ใส่รถครับไปน้ำกันล่ะครับ
ต้องการตัวน้อยไรเห็นมันตายย้ายเอาไปเฮ็ดปลาร้า
เก็บเอาเบิดทุกตัวว่าแต่มันเสื่อมัน
โอ้ยปลาโดนหน่อยครับ
คือบ่มีโฟโด
ปกติละบักหอยเออ
ว่าแต่มันมันเสื่อปลาไหม
เกาะออมหนึ่งพอดี
นับแตะปลากระซิวครับของหน่อยเอาเบิด
ปลาดุกก็มีตัวเนาะ
เออมันมีเราเดียว
เอ้าเอ้าเดี๋ยวนี้ก็บ่มีปลาดุกบ่ล่ะก็ได้
จังหวะฝุ่นมัน
จังหวะ
ใจนั้นเฮาได้เนาะ
อยู่เนาะฝุ่น
คนกรุงเทพมาเอาปลาเกลือนครับพี่น้อง
เอาออกไปเรื่อยๆเอา
เอามาแบบส่งมา
ถ้ามาติดการท้ายก่อนมาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
แก้ว
เฮ้ย
แก้วนี่ไง
เดี๋ยวแก้วเนี่ย
ยังยอดเก่งที่เก่าอยู่น้องมองนี่
น้องท่านนี่แก้ได้นี่
นี่แหละครับ
เดี๋ยวจะไป
เอา
ไปเนาะ ปลาอยู่นี่มันหลอกที่ไทย
จับไม่เอาหรอก
ปลาก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจว่าถึงว่าต้องไป
ใส่ยังไง
น้องใหญ่
เอา ยับให้
อยู่กันห่าง
เออได้แห้งจังเลย
เออคือแห้งหลายแต่ประท่าน
ท่านเด็ดจัด บ่มีแห้ง
เอา ไปแล้ว
เบิดไปแล้วดิ
เต้นแล้วเต้นแล้ว
โอ้
เออเออเออเต้นแล้วเต้นแล้วครับเออเออแต่แล้วอันสุดท้ายมานี่
แก่อะไรจังมัน
อันสุดท้ายมานี่ อันสุดท้ายเอาเอาง่ายๆไหม
เคลียร์เลยเดี๋ยวปีอยู่ข้างหลัง
แก่เลย
อย่าเผาเด้ออย่าเผาเด้อ
ตัวนี้แหละปลาสิหมุนมันสุดท้าย
นี่แหละคือเสือก
แก่เลย
แก่เลยเสียแก่เลย
ถ้าปลาจอกเอาไว้เลย
โอ้ยเสียเสือกสูงเลย
นี่เขาต่อใหม่อยู่ผีโกโลกิเลอยู่แม่นบ่ คือเบิดแล้วต่อใหม่
จากน้ำท่วมดังเพียงกินน้มนี่
จัดๆอย่างนี้
อยู่ข้างในอยู่ข้างในข้างนอกอยู่ข้างใน
จับยาออก
โอ้ยใบพญาพาคือขัดเนี่ยใบอันนี้เรา
ตีหนักกู ลงไป
เดี๋ยว
แก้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 หมดเลย
เฮ้ยคือไม่ผิดกันนี่
ถ้าเดี๋ยวไปว่าเนี่ยมันค่าใบเนาะ
อืมเดี๋ยวพอเห็นมัน
มัดออกไปแล้วมัดไปนี่มันจะบดเสียงมันจะบดหลุดหนี
เอามัดเอาหมดไป
หลุดหนี
มัดพร้อมนอน
มัดพร้อมออกไปแล้วมัดพร้อม
หยอกไว้ได้จะพ่อหยอกไว้ มันแย่ปลาพวก นี่ ข้างๆนี่ดันออกไง นี่มัดโลโล
มันเรียวโหลดีกว่ามาตรฐานบ่
โอ้ยมัดน้อยๆบ่เป็นหยังดีแดนกูเองแต่พอน้อยๆมันยกออกง่ายก็ยังวะ
มัดน้อย อันนี้ของพ่อใหญ่อ้วนมากอันยะปวดขาปวดยกออกกระยาก
ยกขึ้นบนนี้อันนี้นี่
กระยางอยู่
รุ่นไหลรัวๆลงหลดโคตรเออของแท้
เอาไหม
พูดใช่ว่ามีคออยู่ ปวดแขน โอ้ยนั่นเต้นออกไปเว้ย
โอ้ย
เสือกมัดเสือกมัดเสือกมัดลูกกัน
มันก่อเสีย
เอาออกแล้วว่าหันมันเข้ามาอีก
รำ
ออกมาเอาไปจิ้มก็เอาไป
เอานี่
ถุงรำน่ะ
นี่เตียนออกกลางงานที่นี่
อันนี้หันเบื้องนี้ด้วยนะหันได้หันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
หอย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 ออกเลยออกเลยหอยบอกไอ้นี่
เต้นออกไปอีกเลย
หอยบอกไอ้นั่นเออ พูดผมมีแต่หอยได้ใหม่เออ
จะตาหอยนะ
ว้าย
โอ้ยมันปาดออกก่อน
ออกนี่ไหม
ไปใส่ยินดิ
เดี๋ยวไป
มาตุ้มกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันทั้งเนี่ยเบิร์ดนี่
ยังอีกวะ
ให้ซาวดูกัน
ยก
หมดแล้วแม่นวะ
เบิดก็หอบซอยกัน
เอาละครับแล้วไปแล้วไปไปไป
หอบซอยกัน
สบายนี่ว่าเป็นหยังก้าหัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกดกด
ตุ้มตุ้ม
ตุ้มมา
หอบหอบเอาโอ้ยยุงกับพอยุง กินตำตา
ลูกไปไหนเต้นเต้นอยู่นี่ก็ได้
ล่างด้วยล่างอย่าลืมล่าง
เดี๋ยวไปแน่รักขึ้นมารวมกันไหน
เตะขาคุกกักคุกกักคือ
หูไปหมดว่ามัน
ตาย
เออนี่ย้อนมาเบิ่งแน่นะพูดทางกล
โอ้ไหลเด้นี่ก็ได้
โอ้ ตำน้ำโอ้ตำ
มาแล้วไปตันทางของ
โอ้ทำไมมาขวางข้างกัน
ต่อยด้วย
ยกยอกลิ้นออกลิ้นออก
เอาดิออกเอาดิออก
ต่อยยังวะ
ตัวไม่ตัวไม่
เอาปูนเอาไปเต็งไว้
โอ้จอเท้าปูน
เตะ
จะมาอยู่นี่เนาะ
ไปไทยมาอยู่
ยอนี่ก็ได้หลายเติบมันปลาขาวหลาย
เฮาเก็บเลยเฮาเก็บเลย
ปลากระไทยปลากระไทย โอ้ยนั่งกันบัด
ไทยอย่าว่าอีแม่นบ่พอปลาคุณไทย
ปลาคุณไทยบอก
แม่โอ้ได้นะ
มาเก็บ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 ใส่ละมีกระมังใส่บ่นี่
ขนมคุณตุ่น เออ
เก็บไอ้มันเก็บไอ้มัน
เก็บแม่ไอ้เก็บแม่ไอ้เราอยากเล่นน้ำเนาะ เมื่อวานนะว่าสิพาไปเล่น
ปลาคอคัดออกครับปลาทุ่มใหญ่ๆคัดออกทำมันนี่เด้อ
ไปให้ยายค่ะ
ปลาขาวอยู่ไทยใหญ่ถ่ายลาบก็คัดออก ผู้ใดมักที่ไหนก็เฮ็ดกิน
มาตอนนี้ การไปสูงส่งแล้วประกอบ สูงส่งแล้ว
ผู้ใด
มีบ่มีประคอบมีจะโตบ่
ฝีมือก้อยปลาไข่หมดใส่ใส่หม้ดแดงร่องเลยเด้อปุกตุบคือพ่อใหญ่อ้วนเฮ็ด
โอ
อืมกล้วย
เบ้อบ่ปัด
ห่วย
โอ้มันออกแหม
โอ้ย
อ่านตัวใหญ่ๆอีไทยก็เรียกออกไปปิ้งไปลาบไปก้อย
ปากปอกปอกปอก โอ้ยอย่างที่ใส่หน่อย
มักแบบไหน
อืม
แซ่บขันย่าง
โอ้ชื่อชื่อชื่อ
ยากยาก
ฟังหอยทั้งไหนไป
โอ้โอ้
อุ้ย
โอ้
เอาย่ายหอย หอย
ฟังไหนเก็บหอยก็เข้าไป
เก็บเกียงบ่เก็บเกียงบ่ไอ้ม่อนแม่นนี่
อันใบไม้หลายตัวพี่น้องเพราะเอาต้นไม้เป็นๆมาพี่น้องปลองปลาย
กระมังมันปากต่ำโห
เอา โอ้ย
เอาจังไหน
หลานเขาเก่งแต่วะ
อืม
จับปลาได้พร้อม
หนีโควิดบ่คิดว่าที่ไปใส่เฮ
โอ้ ไปแหนมลูกเนี่ยเด้อ
ลุงมาเขียนลำเปล่ามาหากินปลาอยู่ทางพี่
อีไทย
ป้าตัดยังอยู่
กันอันลงไข่ดอกรถรถนี่ติ
แยงกุ้งยายเอาแยงกุ้งมานะ
เกี่ยออกเทียละใบเลยซ่อนอยู่น้ำใบหันคากหลาย
ครับพี่น้องก็สนุกสนานไปที่ละเด้ออีสานบ้านเฮา
หูบอกไปน้ำ
อีสานบ้านสวนค่ะ
อีสานบ้านสวนเป็นเสละมื้อนี้มา
โอ้ มวนหลาย
เออ
ครบทีมเวิร์กอยู่ทางกรุงเทพแต่มันผู้ใดติดโควิดบ่ติดดอกซุ้มอยู่กรุงเทพก็ได้
มาหาปลาอยู่ไทย
<laughs> ไปกักตัวไปมุดน้ำจัก
ยังวะ
สิบ ไปมุดน้ำจักชั่วโมงหนึ่งไปซุ้ม
น้ำโควิดบ่
ซุ้มโควิด
เอาเอาถิ่มน้ำเอาใบตองออกถิ่มน้ำ
ต้องหุบไปน้ำเรือเพื่อเลยหน่อยย่อเพื่อละหลาย
เออบัดนั้นจังหอบกับไปใช้แพ้เอาอีกคือเก่านั่นล่ะ จังหอบเอาหอบกองไว้เด้อมันอยู่น้ำใบตองนี่ดิ มันมักใบตอง
เอาก็จะเอาออกไปให้ยังขนาด
เอาอ่ะเรียกแล้วจังหอบเข้ามาหอบเป็นกองไว้จังซี่
หอยไปให้ยายลูก
ว้าตรงนี้นี่ปลาอีไทยใหญ่ๆ
ป่าไทยได้เป็นป่าฝรั่ง
โอ้ยปูเพิ่นได้
ซื้อมันซื้อว่าปลาอีไทยใหญ่
สัตว์เหล่าสองเป็กเพิ่นเอ้ยสมุนหลายๆเข้าไปอยู่เพิ่นว่าตัว
นั่น
อืมเอาเหล่าเพิ่นสองเป็กนี่มื้อเช้านี่
อ๋อนี่
เออ
อย่างยาย
ซุ้มลูกหลานกูมาแล้ว
เคียงปลานิ่นไงก็อยู่ใกล้ๆคือบ่เขาเนาะ
ห้อยเขียงบ่เข้าดิ
เออปลาจังเขา
ประตูปาน
มัด
สู่เนาะสองบ่ได้ปะ
ยาย
เอ้ย
โอ้ยสุญญานี่บ่ได้
บ่เดี๋ยวจะเอาไว้ใส่
ฟังเก็บหอยตั้งแต่คือบ่เห็น
ไปหากัน
ว่าเคยได้ทุกเกี่ยว
เอา
มันจะจมน้ำตัวลงไปในน้ำ
อืมยัง
ใส่ใช้แยงอันนั้นแยงมีแนวปิดอันนี้
แล้วปลาตัวใหญ่คัดเอาเลยเด้อถ้าเฮ็ดกินเด้อปลาตัวใหญ่
ส่วนไปเบาๆเอาน่ะเอาเอาใส่อันนั้นไปให้ใส่มี
โอ้ยเนาะจะเป็นจับยากจับปลาโลนนี่
ตบมันดีกว่าตบหูมันโอ้
แค่นี้เด้อค่ะป่าเข้ามาจากเขื่อน ชู้อันนี้แบ่งออก <laughs> ซุ้มหนึงเลยเด้อค่ะ แบ่งให้น้องเมื่อกินอยู่กับมะลาใสอะค่ะ อ๋อบ่ออกพุดต้น อันมีอยู่ได้หมากกระท้อนยาย บัวบัวไก่ใหญ่เอามาแต่บ้านยาที่แรกเอามาขามาที่ลูกว่าให้ ลูกว่าให้ขาบ่ว่าลูกว่าให้ขา ยายสมก็บอกยายสมเมียน้ำบ่ได้
บ่บ่เลี้ยงผู้ใดหรอกขั้น
ก้อยกุ้งเนี่ย ลำกุ้งค้างอ่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
เนี่ยวัน
เอาย่อกุ้งย่อปลาเฮาค่ะ
อยู่ในซองเจ็ด
อยู่เขื่อนลำปาวจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube อีสานบ้านสวนแล้วก็เพจทาง Facebook อีสานบ้านสวนเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆพี่น้องในเบิ่งกันสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ก้อยปลาครับพี่น้อง
ไปกินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ ไปปะ